ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรูปหล่อครับวันนี้มา ดูช่างเผื่อใครจะซ่อมช่วงล่าง ผุ
ครับ
พัง
ครับ
หรืออื่นๆเข้ามาช่วงล่างกำลังทำเข้ามาช่วงล่างหมายความว่ายังไง
ครับ นี่
อะไรพังดึง
ก็ มันจะเป็นพวกนี่ครับสนิมอะไรมันจะขึ้น
อะไรดึงอะไรดึง
<laughs> มีพวกลูกหมากเลยครับลูกหมากพวกโช้คผ้าเบรกครับผม
ลูกหมาก โชค ฝาเบรก
ครับ แหนบ
แหนบ
บูทหูแหนบอะไรพวกนี้ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
รถประเภทไหนดึง
ก็ปิกอัพรถเก๋งนี่ครับ
ปิกอัพก็รถเก๋ง
ใช่ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่
ครับ
อันนี้เขาทำอะไรอันนี้
อันนี้ทำสีกระซีครับ
สี
สีกระซี
ตัวไหนเขาเรียกคัสซีกูไม่ค่อยมีความรู้
เราเรียกโดยรวมเป็นคัสซีครับผม
อะไรดึงเขาเรียกคัสซี
พวกนี้ครับ
ตัวนี้คัสซี
ครับอันนี้พวกจานเบรกเนี่ยมันขึ้นคีสนิมคีสนิม
อะ จานเบรก ขี่สนิมแบบนี้
ครับผม
เราต้องเอาถ่ายรูปได้
ครับผม
เราต้องมาอะไรนะ
คัดทำสีใหม่ครับ
คัดทำสีใหม่
ครับถ้าปล่อยนานๆไปมันจะผุครับผมมันต้องรีบทำครับผมเนี่ยหมดเนี้ยมันเริ่มขึ้นแดงๆเนี่ย
นี่ เดี๋ยวสภาพกรณีแบบนี้เขามาบอกว่าช่างมาดูช่วงล่างให้ได้
ครับ ครับ
มันเป็นเขาจะถามไงมันเป็นอายหรือว่าหรือเราวิเคราะห์อาการยังไงครูก็ไม่เข้าใจ
มันอันไหนครับหมายถึง
ก่อนที่เขาจะมาทำเนี่ย
อันนี้เขาดูว่ารถเขาสภาพแบบมันขึ้นที
หรือ เอามาดูครับ
เนี่ยครับเขาอยากทำเขาไม่อยากปล่อยมันขึ้นมากตัวนี้ครับเนี่ย
อ๋อเขาชะโงกดูโอ้เป็นไม่รู้เป็นสนิมมากแท้อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ เนี่ย เริ่มแล้วเลย
อ๋อ
ครับครับผม
ถ้าอย่างนั้นคงจะพังคงจะผุ
ใช่ใช่ผุฮัก
หักทะลุ
ที่นี่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็
ทำดีกว่าครับผม
ช่าง ทำดีกว่าช่างทำอะไรดึงก็เราก็ต้อง
<laughs>
กรณีแบบทำอะไรดึงเราฟัง
ก็มาคัดล่างคัดให้ดีดินออกแล้วก็คัดสนิมออก
ตัดสนิมออก
ครับแล้วก็จะพ่น ครับพ่นกันสนิม
พ่นอะไร สีกันสนิม
ใช่ครับ
แล้วก็สีกันสนิมคือ
สีดำครับ
สีดำแล้วก็ทาสีนี้อีกทีหนึ่ง
ครับ ไม่เป็นสีดำเลยครับ
นี่สีดำเนี่ย
ครับสีดำ
<laughs> ไม่ค่อยรู้ แค่นี้อย่างเดียว
<laughs> ใช่ครับจะล่างจะคัดให้สนิมหมดแล้วก็จะพ่นครับผม
อัน
เหมือนพันอยู่หน้าบ้านนะครับเสร็จแล้ว
นี้ก็อยู่ก็ช่างอาย
ช่างอะครับช่างอะ
อะอะไรเงี้ยนะ
อะอย่างนี้ ครับผม
มีตลกอยู่ <laughs> ช่างอะ
ครับ
อยู่แถวไหนครับนี่โรงเรียนอะไรเอ่ย
ครับโรงเรียนบ้านเพิกครับผม
เรียนบ้านเพิกอยู่ตรงไหนในบ้านเพิกนะครับ
ตรงขามเลยครับตรงขาม
ตรงกลางก็มาทำได้ช่วงล่างนี่เราถือว่าเปรี้ย
เปี้ยเลยครับ
ไม่ถึงว่าเราชำนาญ
ชำนาญอยู่ครับ
อยู่จักปีมีความรู้ทั้งนี้
12 ปีครับ
12 ปี
ที่เปิดอู่มาครับผม
ที่เปิดอูมาเป็นลูกน้องเขาอีกตั้งหลายปี
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
คือก่อนจะเปิดอูต้องสะสมประสบการณ์
ใช่ครับ
ตรงไหนพูดตรงพังรู้หมดทุกอย่าง
ครับ ดูหมดครับ
อ๋อเพราะนั่นก็ ไม่ผิดหวังทำมาช่างอะอยู่บ้าน
ครับ บ้านเพิกครับ
เพิกตรงข้ามโรงเรียนบ้านเพิก
ครับผม
ปิดวันอาทิตย์
ครับ
เปิด6 วันปิดวันหนึ่ง
ใช่ครับ
โอเคเปิดตั้งแต่
จันทร์ถึงเสาร์
ถึงเสาร์เปิด2 โมง
ครับ
ปิด5 โมงเย็น
5 โมงครับผม
โทรมาก่อนเผื่อแบบ
จองคิวครับมันต้องจองคิว
เนาะเพราะว่ากูจะทำ
<laughs> ใช่มัน
คัดได้มันนานนะ
คันหนึ่งก็เกือบหมดวันครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้อยู่จากวันถึงอาทิตย์ไหม
อันนี้ครับ
ถึงอาทิตย์ไป
วันวันหนึ่งครับ
วันเดียว
วันหนึ่งเต็มๆ
ทำจริงแป๊บเดียวเนี่ย
ใช่ครับ ก็คัดประมาณคัดล่างประมาณ5-6 ชั่วโมงครับ
อ๋ออันนี้ว่าที่ก็ช่างอะอยู่โรงเรียนตรงข้ามโรงเรียนบ้านเพิกมากับสีเหลืองๆเนาะ
ครับ ครับ
ขอเบอร์นี่ก่อนเบอร์เมียก่อนเบอร์เมียกัน
0934962351ครับ
เบอร์นี้โทรไปไหนต้องหาเมียเอาผัวไม่รับต้องหาเบอร์เมียเอาเบอร์ผัวเบอร์อะไร
0895145547ครับ
กับก็ช่างอะดูแลช่วงล่าง
ครับ
ทุกอย่างแล้วก็นอกนั้นก็มีพวกแม็ก
แม็กมือสอง
มือสอง
ยางเปอร์เซ็นต์
ยางเปอร์เซ็นต์
แบตเตอรี่น้ำมันเครื่อง
แบตเตอรี่ น้ำมันเครื่อง
ครับผม
สนใจก็มา
ครับ
หรือ รถเสียอยู่ตรงไหนโทรไปติดต่อหาได้
ครับผมได้ครับได้ครับ
ใช่ไหม ก็มีเครือข่ายรับมาดูแลเนาะแถววิ่งตลาดแคสิทธิ์มิตรภาพตรงไหนปุ๊บก็สามารถติดต่อประสานได้
มีเครือข่ายครับ ครับผมใช่ โทรครับรถเสียโทรประสานได้ครับ
เนาะสั่งอ่ะฝากนิดนึง
ครับ ครับ
วันนี้วันที่16 มกราคม 69นะครับก็ อ่ะฝากไลน์จะพูดอะไรก็คุยเอา
ครับ <laughs> ฝากร้านอูช่างอ๊ะครับผม รถเสียรถอะไรก็นึกถึงผมครับผม
ถึงไอ เราชื่อจริงชื่ออะไร
<laughs> วรวุฒิชีกลางครับ
ที่ศรีธนี
ครับ
ใช่ไหม
สิทธิ์ศรีธนีครับ
จบป.ไหน
ม.3ครับ
จบป .3 นี่
ครับ
มันเอาดีทางเก่งมากเดี๋ยวครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ของแท้ของแท้